สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งวัดนี้ ถือว่าเป็นวัดที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เนื่องจากมี พระเจดีย์พุทธคยานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่นั้นก็คือพญานาคและก็เจดีย์พุทธคยา เดี๋ยวไปชมด้านในกัน แล้วก็ไปกราบนมัสการ พระพุทธรูปในพระเจดีย์ครับ อุบลราชธานีนะครับ ใครที่มาอุบลนะครับ มีเวลาก็แวะมาเป็นอีกหนึ่งวัดที่ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ พุทธศาสนาในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น ทางเข้าไปไหว้พระธาตุนะครับ ในเจดีย์ ทรงพุทธคยานะครับ นี่ครับก็จะมี นี่ครับที่เรามองเห็นเนี่ยก็คือ พระยานาค นะครับ ท่านปู่กิจกรกฎและท่านย่ามณีเกต ด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปยังเจดีย์พุทธคยานะครับ ก็จะมี นี่ครับสัญลักษณ์มี เหมือน ธงประดับประดานะครับ เป็นรูปธงแบบศิลปะของชาวอีสาน นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็น พระเจดีย์พุทธคยานะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้า นะครับ ครับสำหรับ เจดีย์วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ก็ถือว่า เป็นเจดีย์เป็น แลนด์มาร์คสำคัญนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ อยู่ในตัวเมืองนะครับ ใครมา จังหวัดอุบลนะครับ ก็มาไม่ยากนะครับ ก็ สวยงามครับ วิจิตรการตาเป็นศิลปะ ที่ ออกในแนวทางอีสานนะครับ เจดีย์ทรงเจดีย์ก็จะเป็นรูปเหลี่ยมๆนะครับ และที่สำคัญก็คือ พญานาคนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เคารพนับถือของ ชาวอีสาน นะครับ นี่ครับ เดินลานตรงนี้นะครับก็จะเขียวขจีนะครับบนพื้นหญ้า นะครับก็จะมีเจดีย์องค์เล็ก นะครับ อยู่ทั้ง สี่ทิศนะครับด้านข้างๆ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นรูปปั้นของ พญานาคท่านปู่กิจมรกตและก็ท่านย่ามณีเกต นะฮะ ก็ทางวัดแล้วก็จัด นะครับพื้นที่รอบๆของเจดีย์พุทธคยา ก็จะมีศาลาพัก เป็นศิลปะที่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ มีเสาโคมไฟ นะครับ นี่ฮะ ส่วน เดิน รอบๆพระเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูใน ด้านในของพระเจดีย์นะครับ ครับก็จะเป็นประตูเดินเข้ามาด้านใน นะครับ ก็จะ มีป้ายกับบท คำบูชากล่าวบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ คำไหว้พระธาตุนะครับ อยู่ด้านข้าง ก็จะมี พระพุทธรูปซึ่งเป็นปรางเดียวกับ หลวงพ่อเมตตา ซึ่งประดิษฐานอยู่ในเจดีย์พุทธคยาที่รัฐพิหารเมืองพุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ ด้านในก็จะเป็นเหมือน พระเจดีย์พุทธคยาองค์เล็กซ้อนอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นการ ก่อสร้างที่งดงามวิจิตรตระการตานะครับศิลปะอ่อนช้อยนะครับด้านข้างๆนะก็จะมีรูป เทวดานะครับ มี ศิลปะที่ บ่งบอกถึงความอ่อนช้อยตรงนี้นะครับ นี่ฮะ บนต้นเสาก็จะเป็นรูปบุ เทวดา ส่วนด้าน หน้าด้านข้างๆก็จะเป็นรูป หลวง พ่อเมตตานะครับ ตรงเหนือประตูทางเข้าก็จะเป็นรูปเสมาธรรมจักร นะครับซึ่งสะท้อนถึงการหมุนไปของ พระพุทธศาสนาการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ยืนยาวยิ่งขึ้นไปครับ นี่ฮะ แต่ละประตูนะครับด้านเหนือประตูครับจะเป็นเสมาธรรมจักร นะครับ ตรงกับประตูทุกด้านนะครับสี่ประตูก็จะมีหลวงพ่อเมตตา ก็จะเป็นรูปเรือ สุพรรณหงส์ ไว้ปักธูปด้านนอกนะครับส่วน ฐานของพระเจดีย์ก็จะรูปของพญาครุฑนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับใต้ต้นโพ เหมือนกับที่เจดีย์พุทธคยานะครับ เมืองพุทธคยา รัฐพิหารประเทศอินเดียนะครับ ก็จะ การก่อสร้างก็จะออกแบบแนวศิลปะของ ทาง อินเดียนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปด้านข้างพระพุทธรูปหยกพม่านะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น รูปที่ เป็นรูปที่ใช้แบบแห่ เราอาจจะชินตานะครับที่ใช้แบบแห่เทียนเข้าพรรษา แต่นี้คงแบบสร้างถาวรนะครับ ส่วนศาลาหรือว่าวิหารนี้ก็เป็นออกแนวศิลปะแบบอินเดียนะครับ เป็นคล้ายๆ สถูป นะครับนี่ครับ ก็ มีลวดลาย เป็นศิลปะที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านในของพระวิหารนะครับก็ถือว่าสร้างใหญ่โตอลังการ นะครับ นี่ครับ ต้นเสาก็จะ ออกแบบลวดลายนะครับ นี่ครับ ก็มีพุทธรูปนะครับองค์บนสุดก็จะเป็น พระนอน